สวัสดีครับวันนุปั่น Channel นะครับ วันนี้เราปั่นมาเจอกลุ่มที่น้ำบ่อหลวงครับ กลุ่มใหญ่ครับวันนี้ที่น้ำบ่อหลวงครับ เราจะ ตามกลุ่มที่น้ำบ่อหลวงไปที่ปางช้างนะครับ ปางช้างแม่วาง ปางช้างแม่วางแม่วิน วันนี้เราจะไปกับกลุ่ม น้ำบ่อหลวงครับ วันนี้กลุ่มใหญ่หน่อย โอเคครับ ตอนนี้รอสมรอ สมาชิกนะครับ ว่ามีใครบ้างประมาณ ห้ายี่สิบครับเดินทาง นะครับรอแป๊บหนึ่งรอสมาชิกแป๊บหนึ่ง เยอะมากครับ สมาชิกเยอะมากครับตอนนี้รอแป๊บหนึ่งครับก่อนเดินทาง เอา ไปตอนนี้ กลุ่มกำลังเริ่มเคลื่อนตัวนะครับออกจากแยกแล้ว นะครับเราจะไปที่ปางช้างแม่วางกัน นะครับไป ตอนนี้เราตามกลุ่มออกจาก แยกน้ำมาหลวงนะครับ รวมทั้งหมดหัวลากน่าจะประมาณสิบสองท่านนะครับ วันนี้ปั่นขึ้นปางช้างนะครับมาเบา ไม่รู้จะเบาหรือไม่เบา <laughs> วันนี้ น้ำมาหลวงออกมาสิบสองท่านนะครับ นะครับตามไปดูว่าจะขึ้นปางช้างแบบไหนอย่างไร นะครับ ตามไปดูตามไปดู ครับผมตอนนี้กำลังชิวๆ ปั่นชิวๆไปที่น้ำมาหลวงครับไอไปที่แม่วางครับปั่นชิวๆสบายๆไปที่แม่วางกัน น่าจะทานกาแฟเสร็จแล้วก็ขึ้นไปประมาณหกโมงครับเดินทางน่าจะประมาณหกโมง ไปครับตามไปดู ไปครับไฟเขียวแล้ว ไปครับไป ถึงแยกไม่วางนะครับออกแยกแยกไม่วางแล้วไปครับ ยิงยาวครับยิงยาวตามกลุ่มเนาะ ตามกลุ่มไปครับ ไปครับไปตอนนี้เราผ่านหน้าโรงเรียนบ้านกาดนะครับตามกลุ่มอยู่ เอา มาอยู่มาอยู่ ครับสิบสามครับวันนี้สิบสามแล้ว นั่นมาแล้วไปครับยามไปตามไปตามไป ไปครับไป ไปครับไปตามไปตามไป กลุ่มนี้ความเร็วใช้ได้ครับ อันนี้เบาๆนะครับลองเบาๆอยู่ ปกติกลุ่มนี้จะสามสิบห้า สามสิบสามห้าอยู่ แต่วันนี้ขึ้นเขาน่าจะ ไปเบาๆ นะครับไป มาถึงสภนะครับ สภไม่วางแล้ว หน้าโรงพยาบาลไม่วางนะครับ นะครับขึ้นเนินนิดๆนะครับ ตามผมไปอยู่ สภไม่วาง โรงพยาบาลไม่วาง นะครับไป ตามไปเรื่อยๆครับตามไปเรื่อยๆ เราไม่รีบวันนี้ เราจะเที่ยวป่า เรามาเที่ยว ป่าเที่ยวดอยครับวันนี้ กับกลุ่มน้ำหลวงนะครับ ไปครับไปไป ครับตอนนี้เราออกจากเขตแม่วางแล้วครับ เราเตรียมขึ้นดอยแล้วครับเตรียมตัวขึ้นดอยแล้ว บรรยากาศสวยมากครับ บรรยากาศสวยมาก สายเร็วจะไปก่อนนะครับ สายอ่อนไปทีหลังครับปั่นเรื่อยๆครับ วันนี้เราจะไปสายชิวครับ เราจะไม่รีบ ไปเบาๆวันนี้ สวยมากบรรยากาศสวยมาก
แม่โทรหาต้อยละ
สวยครับสวย วันนี้ปั่นชิวๆครับดูวิวแม่วางกันแล้วกัน สบายๆครับ ไปครับไปเรื่อยๆวันนี้ขึ้นเขาครับ ครับ อ๋อ อ๋อครับ รอกลุ่มแป๊บนึงครับ รอหลังแป๊บนึง รอหลังแป๊บนึงครับ พี่สาวสองคนยังไม่ขึ้นมา รอแป๊บนึง มาแล้วเริ่มมาแล้ว ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบ สบายสบายครับ ไปชิวๆพี่ไปชิวๆไม่ต้องรีบ <laughs> ครับมาหมดแล้วไปครับไปต่อครับไปต่อ นี่ขึ้นขึ้นลงลงนะครับขึ้นเนินลงเนิน ระยะทางเราจะห่างกันหน่อย บางคนขาขาแข็งบางคนขาอ่อน จะปั่นช้าปั่นเร็วตาม นะครับนะครับไป ขึ้นเนินแล้วครับขึ้นเนินแล้ว <laughs> เนินอีกแล้ว ครับ เราต้องชะลอหลังยังไม่มา รอหลังแป๊บนึง ครับบรรยากาศสวยครับบรรยากาศสวย บรรยากาศสวยครับ กลุ่มก็ตามมาอยู่ เข้าเขตปางช้างนะครับเขตสถานที่ล่องแพครับ เข้าเขตปางช้างแล้วไปครับไปเรื่อยๆ ไปครับไปแต่งตามไปอยู่ นะ ที่ท่องเที่ยวท่องเที่ยวล่องแพแม่วาง สวยงามอยู่ครับสวยอยู่ แต่เรามาเช้าดูเงียบ <laughs> อันนี้เราก็มาถึงปางช้างภูตะวันน้ำ หัวลากจอดแล้ว ปางช้างภูตะวันนะ อันนี้ปางช้างภูตะวันนะครับ วันนี้ไม่มีช้าง ช้างยังไม่ขึ้นมา จะมีร้านกาแฟมี ร้านอาหารนะครับ ให้ ชมช้างขี่ช้างได้ครับ สบายสบาย อ๋อสะพานภูตะวันเอง นะปางช้างมันเป็นสะพาน ไม่ข้าม ช้างอยู่ข้างในนะครับ อืม ครับโอ้ ให้ตัวด้วย เออน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย เออ ตกใจเลยช้างอยู่ข้างในครับ สะพานให้ตัวด้วย โยนดีไหมโยนไปโยนมาด้วยครับ <laughs> นี่เราก็ ปางช้างภูตะวันนะครับช้างอยู่ข้างในครับ บรรยากาศดีมากครับบรรยากาศดีมาก น้ำจะสีแดงหน่อย ช่วงนี้ฝนตกครับน้ำจะเป็นสีแดงหน่อย สะพานหย่อน ไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่ครับ <laughs> สะพานนิ่ม ครับ รอสมาชิกแป๊บนึงครับ ยังมาไม่ถึง ไป ถ่ายรูปมาเรื่อยๆครับ เรากลุ่มแป๊บนึง ไปในต่อก็ว่ากันอีกทีครับ อย่าเดินแรงครับอย่าเดินแรง <laughs> ครับ มันไม่ชินนะเนาะ ไม่วิ่งอ่ะพี่ <laughs> วิ่งแล้ว ผมเดินลงผมเดินไปยังไม่ถึงครึ่งเลยผมก็กลับ เออ นะ เดินป่าตองไบซิเคิลเนาะ มาครับเราออกจากปางช้างนะครับ เราจะไปที่ไหนสักที่หนึ่งครับเป็นน่าจะเป็นร้านกาแฟข้างบน ไปครับไปตามไปอยู่ครับตามไป ไปครับไปตามไป บรรยากาศสวยมากครับบรรยากาศสวยมาก ออกจาก ลองแพแม่วางนะครับ นะครับ เราจะไปสปอปแต่คงไม่ไปครับขึ้นเนิน แอวร้านกาแฟกันแล้วกัน ไปครับไป ร้านกาแฟที่ไหนไม่รู้ ตามไปดูครับ บรรยากาศสวยมากครับวันนี้เช้านี้ สวยครับ ไปครับไปไปตามไปครับตามไป อันนี้ตามกูมาถึงบ้านสบินนะครับ น่าจะเป็นบ้านสบิน นะครับตามอยู่ บรรยากาศสวยมากครับอากาศวันนี้อากาศเย็น อากาศเย็นสบายสบาย ครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ถึงลำน้ำแม่วิงน้ำวินนะครับ <laughs> ไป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  วัดผาปูนนะครับวังผาปูน นะครับตามไปตามไปตามกรมอยู่ บรรยากาศสวยครับ เข้าบ้านห้วยโป่งนะครับ ห้วยโป่งแล้ว ตำบลแม่ริมแม่วิน ห้วยโป่งแม่วิน ไปไป ตามไปเรื่อยครับ วันนี้ชิวๆสบายๆกับกลุ่ม กลุ่ม น้ำบัวหลวงครับวันนี้ ไปกับกลุ่มน้ำบัวหลวง ปั่นขึ้นแม่วาง ยาวมาที่แม่วิน ครับยาวไปยาวไป โครงการหลวงแม่แฮโครงการหลวงขุนวาง ครับผมไปครับ โรงเรียนแม่วินครับ ไปครับไปต่อไปต่อ ไปอยู่ครับยาวไปอยู่ตามไปอยู่ ครับผ่านสามแยกห้วยโป่งครับ บ้านห้วยโป่ง ห้วยโป่งครับบ้านห้วยโป่งเนาะ บ้านแม่สปอก พวงวินนะครับ ไปครับไปตามไปอยู่ น้ำแม่เตียนครับ ครับตามไปอยู่ บรรยากาศดีมากครับ บรรยากาศสวยมากครับสวยมากเลย ไปไป มาถึงร้านกาแฟไม่วินครับ แต่ร้านไม่เปิดครับ กลุ่มก็คงกลับ ปั่นกลับ หากาแฟด้านล่างกินครับ ลงมาจาก ไม่วินนะครับทานกาแฟที่เงินหอมเงินหอมระดา เงินหอมระดา กาแฟที่เงินหอมระดา สวนมะลิเงินหอมระดา สวยครับวิวสวยมาก เป็นร้านกาแฟครับนั่งชิวๆ บรรยากาศร่มรื่นมากครับ เงินหอม ซุ้มอาหาร เงินหอมระดา บรรยากาศสดชื่น บรรยากาศร่มรื่นมาก ติดกับภูเขาครับ มีไร่ตอนแยมด้วยครับ
ชั้นบนนั่นเหรอนอนกัน ยังนอนร่วมไหมหรอ
ครับเฮือนหอม สวยครับเฮือนหอม เป็นร้านกาแฟเป็นร้านขนมนะ มันชิวๆพักผ่อนสบายๆ ที่เฮือนหอมนะครับ โอเคครับคลิปนี้เราจบเพียงแค่นี้นะครับ เรามาเที่ยวแม่วางแม่วิน แล้วก็ มาพักมาเที่ยวที่ร้านเฮือนหอม ครับร้านกาแฟที่เฮือนหอมกันคลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะครับ วันนี้เราปั่นสบายๆกับกลุ่มครับโอเคครับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ครับจบที่เฮือนหอมระดา ระดา โอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบายจบแล้วครับไปกลับบ้านครับทานกาแฟเสร็จกลับบ้านแล้วครับผมไปครับ